Hello everyone, in this video we're gonna read on page number 63 and 64. Before we practice reading, let's listen the audio first.
Let's read. Listen and read. Safety first. Matt and his father are talking about safety.
Fire. Fires are dangerous. You shouldn't play with the matches. You may burn yourself. You shouldn't play near the hot stove. You may have an accident. At home, don't run up and down the stairs. You may fall down and get hurt. You should keep your toys in a box. Don't leave them on the floor. You may trip and fall over them. Outside. When riding a motorcycle, you must wear a helmet. You shouldn't play near the pond. You may fall into the water. You shouldn't fly a kite near power lines. You may get a shock. When you cross the road, you must use crosswalk.
หลังจากที่เราฟัง audio แล้วนะคะ เรามาฝึกอ่านได้เลยค่ะ เรามาดูตรงนี้ก่อน New words คำศัพท์ใหม่ คำแรกค่ะ fall over หรือ trip over คือลื่นล้มสะดุดล้มนะคะ Hurt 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 เนี่ยจะมีหลาย meaning มาก ถ้าคำนามจะแปลว่าความบาดเจ็บ ความเจ็บปวด ถ้าเป็น adjective เนี่ยจะแปลว่าซึ่งเจ็บปวด เป็นคำกริยาจะแปลว่า ได้รับความเจ็บปวดนะคะ Match match ไม้ขีดไฟ หรือแปลว่าแมตช์การแข่งขันก็ได้ แต่ในที่นี้มันแปลว่าไม้ขีดไฟ Power line power line สายไฟ Stairs stairs บันได ซึ่งคำนี้จะต้องเติม s เสมอนะคะ stairs บันได เพราะว่าบันไดมันมีหลายขั้น หนึ่งขั้นเราไม่เรียกว่าบันได Stray stray ก็คือพลัดหลง หัวข้อในวันนี้ก็คือ safety first safety first ความปลอดภัยต้องมาก่อนหรือปลอดภัยเป็นอันดับแรก เขาบอกว่า Matt and his father are talking about safety. Matt ก็คือเด็กชายคนนี้นะคะ and และ his father พ่อของเขาก็คือผู้ชายคนนี้ค่ะ Matt แล้วก็พ่อของเขาเนี่ย are talking ถ้านักเรียนเห็น verb to be กับกริยาเติม ing มันแปลว่ากำลังค่ะนักเรียนกำลังทำอะไรล่ะ นักเรียนดู main verb ตรงนี้ เพราะฉะนั้น talk แปลว่าพูด are talking แปลว่ากำลังพูด about วลีตรงนี้นะคะ นักเรียน phrasal verb ตรงนี้ให้นักเรียนจำไว้เลยว่าถ้าจะพูดเกี่ยวกับอะไร ต้องเป็น talking about หรือ talk about นั่นเองกำลังพูดเกี่ยวกับ safety safety ก็คือความปลอดภัย เรื่องแรกที่เขาพูดถึงก็คือ fire. Fire ก็คือไฟ Fires are dangerous. ไฟเนี่ยมันเป็นอันตราย คำศัพท์คำไหนถ้าเป็นคำคุณศัพท์หรือ adjective นะคะ จะต้องมี verb to be มานำหน้าเสมอ verb to be มีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน 1 มี is มี am แล้วก็มี are ทำไมถึงต้องเป็น are ใช่ไหม เพราะว่าประธานตัวนี้เป็นพหูพจน์ ไฟเติม s ไฟเนี่ยมันอันตราย You shouldn't play with matches. คุณไม่ควรเล่นกับไม้ขีดไฟก็คือตรงนี้นี่เอง You may burn yourself. คุณเนี่ยอาจจะเผาตัวเองก็ได้ ระวังนะคะเรียนถ้าบังเอิญมันโดนผมหรือเสื้อผ้าของเราเนี่ย มันติดไฟเร็วมากนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังดีๆ You shouldn't play near the hot stove. คุณไม่ควรเล่นใกล้เตาร้อน You may have an accident. คุณอาจจะมีอุบัติเหตุอะไรสักอย่างเกิดขึ้น Accident ตัวเนี้ยไม่เติม s จะต้องมี an นำหน้านะคะ เพราะฉะนั้น an accident ก็คืออุบัติเหตุหนึ่งอย่าง อาจจะลวกไปสัมผัสโดยไม่ตั้งใจ หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ อุบัติเหตุหนึ่งอย่าง ถ้ามีหลายอุบัติเหตุก็ต้องตัด an ตัวนี้ออกแล้วก็เติม s นั่นเองค่ะอันนั้นครูจะอ่านตัวนี้ให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง Fires are dangerous. You shouldn't play with matches. You may burn yourself. You shouldn't play near the hot stove. You may have an accident. เรื่องต่อไปก็คือ at home. At home แปลว่าอยู่บ้าน Don't run up and down the stairs. อย่าวิ่งขึ้นและลงบันได You may fall down and get hurt. คุณเนี่ยอาจจะตกลงมา Fall down แปลว่าตกลงมา และคุณอาจจะได้รับบาดเจ็บ You should keep your toys in a box. คุณควรเก็บของเล่นของคุณเนี่ยในกล่องสักกล่อง ก็คือหากล่องสักกล่องมาใส่ของเล่นให้มันเรียบร้อยนะคะ มีหลายกล่องก็ต้องเติม es ลงไป แต่ในที่นี้คือเขาต้องการแค่หนึ่งกล่อง Don't leave them on the floor. Don't leave อย่าทิ้งพวกมัน พวกมันในที่นี้แทนคำว่า the toy นั่นเองค่ะ On the floor คือพื้นบ้านตรงนี้ You may trip and fall over them. คุณเนี่ยอาจจะสะดุดแล้วก็ล้มได้ Trip and fall over คือสะดุดล้มหกล้ม โอเค เดี๋ยวอ่านตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ Don't run up and down the stairs. You may fall down and get hurt. You should keep your toys in a box. Don't leave them on the floor. You may trip and fall over them.
ต่อไปก็คือ outside. Outside ก็คือข้างนอก When riding a motorcycle, you must wear a helmet. เมื่อคุณขี่หรือขับรถจักรยานยนต์ คุณต้องสวมหมวกกันน็อก You shouldn't play near the pond. You may fall into the water. You shouldn't play คุณไม่ควรเล่น near the pond ใกล้สระน้ำ You may fall into the water. คุณอาจจะ fall into แปลว่าตกลงไปใน ตกลงไปในไหนล่ะ ก็คือในน้ำนั่นเองค่ะ ไม่ควรที่จะเล่นใกล้สระน้ำ คุณอาจจะตกลงไปในน้ำ You shouldn't fly a kite near power lines. You may get a shock. You should คุณไม่ควร fly a kite ในที่นี้ก็คือเล่นว่าวหรือบินว่าวนั่นเอง ใกล้ power lines คือสายไฟแบบนี้นะคะ คุณไม่ควรที่จะเล่นว่าวใกล้สายไฟ You may get a shock. คุณเนี่ยอาจจะโดนไฟดูดได้ And the last picture, when you cross the road, you must use a crosswalk. เมื่อคุณข้ามถนน คุณต้องใช้ทางม้าลาย คุณครูจะพานักเรียนอ่านหน้าที่ 64 อีกครั้งหนึ่งนะคะ Let's read. When riding a motorcycle, you must wear a helmet. When riding a motorcycle, you must wear a helmet. You shouldn't play near the pond. You shouldn't play near the pond. You may fall into the water. You shouldn't play near the pond. You may fall into the water. You shouldn't fly a kite near power lines. You may get a shock. You shouldn't fly a kite near power lines. You may get a shock. When you cross the road, you must use a crosswalk. When you cross the road, you must use a crosswalk. คุณครูก็ได้พานักเรียนอ่านหน้าที่ 63 แล้วก็ 64 เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ส่วนในวิดีโอถัดไปคุณครูจะพานักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 65 นะคะ ซึ่งมันก็จะต่อเนื่องกับ reading ของวิดีโอนี้ Alright guys, that's all for today. Thank you so much for watching, and I will see you in the next video. Keep learning and practice your English. Have a great day. Bye bye.